Go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think.
เอ้ perfect
เข้ามายังโก้
กำลังเข้า กำลังเข้าพี่ ตัวละครมันจะโหลดมาตรงหน้านั่น
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยยูนิคอร์นก็มาว่ะเฮ้ย เฮ้ยยูนิคอร์นว่ะ
เปิดน้ำไงพี่เขาแจกไงพี่ผมรับ
อ้าวเขาแจกเหรอ
มันเป็นกิจกรรมตั้งนานแล้วพี่ผมเพิ่งเอามา
อ๋อ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับ เราจะมาล่าผีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มา2คนเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า เฟซนะครับมันล่ม Messenger มันล่มนะครับก็เลยไม่ได้ชวนคนอื่นที่เขามีความรู้มาเล่นนะครับเราก็เลยมาโชว์โง่อีกแล้วเช่นเคยนะครับกับโก้นะครับ กับโก้ไม่มีผีนะครับ
เอ้ย
โอเคกดเริ่มดิโก้
เอ้ยเอ้ายังไม่เลือก map เลยพี่จะเลือก
เลือกแล้ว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 โอเค
map อะไรล่ะ
เอาโก้กด
เอา
อ๋อหลอน
เอากด ไม่ได้เอ้ย
เอาโก้ไม่ซื้อตะเกียงเหรอโก้ ซื้อตะเกียงดิตะเกียง
ฮะ เดี๋ยววะ เงินไม่พอ
อ้าวชิบหายละ
ตะเกียงมันอันไหนวะลืมแล้ว
ตะเกียงที่มันจะเขียนว่า lantern
Lantern
เฮ้ยเงินพี่พอพี่ซื้อให้อ่ะพี่ซื้อให้
ซื้อให้หน่อยพี่
โอเคพี่ซื้อละ
ตัวละครผมเปลี่ยนแปลงแล้ว
ทำไมจนอย่างไรโก้
โอเคพี่
โอเคพี่กด
ผมมีแค่ผมเล่นกับเพื่อนไปเหลืออยู่1 บาทพี่
พี่มีตั้ง200กว่าบาทอะ
โอ้คนรวยอ่ะ
ไม่ได้รวยนะจักมันมาจากไหนหรอกโอเคเข้าเซิร์ฟละ
GM เสกให้มั้งพี่
GM เสกให้มา
เข้าไปแล้ว
มาหยิบตะเกียง
เอ้ยยังยัง ยัง
โอเคตะเกียงมา2อันพอดี
ตัวผมมันโหลดมายังพี่มันโหลดมายัง
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ยูนิคอร์นใส่ยูนิคอร์นมาล่าผี
เอ้ยลดความกลัวไงพี่
เฮ้ยโก้โก้พี่จะบอกอะไรให้ดีๆนะโก้ลองถือนกดิโก้ลองถือกรงนกไปนะจะบอกให้
อ่ะ
แบบหลอนหลอนแบบหลอนจัดๆอ่ะ
เอ้ยสครูอีกแล้วเหรอ
เออใช่ใช่
ไอ้ยมันหาผีแยกจังวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ใช้แค่เลเวล 2เองนะเลเวล2โก้ลองถือกรงนกโก้
ปิดดู ใคร no
โก้กรงนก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 
ฮะ
จะบอกให้
เอาไปทำอะไร
มันจะมีความหลอนเกิดขึ้นนกมันจะร้อง
อะไรพี่
นกมันจะร้องแล้วเราจะตกใจ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงพี่ลืมเปิดเสียงนี่หว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เสียงนกร้อง
ได้ยินแต่เสียงฝน
นี่ทำไมพี่หยิบของไม่ได้อ๋อมันต้องเปลี่ยนเป็นมือก่อนใช่ไหม โอเค
เปลี่ยนเป็นมือก่อนดิ
โอ้นกร้องอ่ะ <laughs> เก็บ
ผมจะถืออะไรดีพี่ของผมมันเต็มเยอะมากเลยตอนนี้ ของมีแค่สองชิ้นหนังสือกับไอเนี่ย
เอาทำไมโก้กด
ผมรู้แค่อย่างเดียวนะพี่อันไอตัวอัดวิดีโอตัวเนี้ยมันมองผีได้พี่มันสามารถมองผีได้
เอาแล้วมองเห็นผีได้โหยิ่งไม่อยากเห็นด้วยไปเข้าเลยเข้าเลยพี่เข้าก่อนนะงั้น
นี่ความรู้ใหม่เออ
อุ้ยไม่อยากจะเข้าเลย <laughs> ไม่อยากจะเข้าเลยว่ะ
เนี่ย หลอนเกิน
โอเค
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตกใจหมดฟ้าผ่า
พี่ผมแล้วเข้าไป
โอเคพี่เข้ามาละ
โอ้โหมีแค่ตะเกียง
โอเคพี่ปิดไฟ
ตะเกียงกับนก
เปิดไฟก่อนแล้วกัน ไฟอยู่ไหนหลอดไฟปลั๊กอยู่ไหนปลั๊กอยู่ไหนเอ้า
จอผมนี่สว่างมากเลยนี่สว่างจนมองไม่เห็น
ตะเกียงไม่ ตะเกียงดับ
สว่างจนมองไม่เห็นพี่
โอเค
โอ้ย
พี่เปิดไฟตกใจอะไร
โอ้ เข้ามานี่ก็หลอนเลยดิ
เฮ้ยนี่ห้องอะไรวะ
ดีนะไม่ปรับเลเวล5
ห้องอะไรวะมันพังไปหมดเลย
ไม่รู้พี่
ทำไมสมองมันลดเร็วจังเลย
โอ้ยเลเวล2มั้ง
เออพี่ใช้แค่เลเวล2นะทำไมมันลดเร็วจังเลย
แสดงว่าเราอยู่ใกล้ผีแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเว้ยตอนนี้เราไม่มีผู้เชี่ยวชาญมาเล่นด้วย
เดี๋ยวเราจะโยนเดี๋ยวพี่จะโยนสมุดทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ถ้ามันเขียนก็ คอยติ๊กเอา โอ้เปิดไฟดิโก้
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอทำไมมืดวะ
อ๋อ ผีมันปิดไฟอ่ะ
โอเคไป
โอ้ยตะเกียงบักตะเกียงบัก เออผีดึงขา
<laughs> ผีดึงขาก็มา เปิดประตูปึ๊บ
หน้ามันจะซ่อนในล็อกเกอร์ได้นะ
ไม่เอาอะถ้ามีตู้ล็อกเกอร์ซ่อนนี่แบบมันจะแบบ น่ากลัวเกินไป เอาโก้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 
อ๋อ เอ้ยอะไร
ตอนนี้เราจะยังไม่ใช้ตะเกียง
โอเคพี่เอารังนกไปไหมรังนกอ่ะ
นี่มันร้อง
เอ้ยเสียงเงี้ยเลยเหรอ
เสียงนกไง
เอ้ย
โก้
เสียงนกนึกว่าเสียงประตู
โก้เก้าอี้ลอยได้โก้
โอ้ย
ผีหลอก
เอ้ยอะไรอีกเนี่ย
เก้าอี้ลอยได้เก้าอี้ลอยได้
เอ้ยมีประตูไว้อีกเนี่ยเฮ้ย
โอเค
เอ้ยผมวางกรงนกไว้ตรงนี้แล้วกันพี่
วางไว้ทำไมเฮ้ยมันอาจจะเรียกผีไง เหยียบนี่เหยียบเหยียบยี่ยี่ยี่
เหยียบดี
โอเคเดี๋ยวพี่จะใช้เครื่องเอาไว้คุยกับผีแล้วกันเผื่อมันคุยกับเราไง
เหยียบทำไม เอ้ยเก้าอี้ เนี่ย
โอเคไปห้องอื่น
แสดงว่าผีอยู่ตรงนี้เนี่ยเลยพี่
โอเคไปห้องอื่น
คุยคุยหน่อยพี่ มีกระสุนตกอยู่ตรงนี้ด้วย กระสุนหรือช็อกเนี่ย
เฮ้ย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 
โอ้ยผีดึงขาเออ
เฮ้ยไฟดับไฟดับไฟดับ
เฮ้ยชี้ชี้พี่พี่พี่ผม
เฮ้ยโก้บิน
แหวะ ผมบ้า
เฮ้ยอะไรวะ
ผีดึงขา
ขี่ยูนิคอร์นแล้วบินได้ไง
โอ้ ย
ขี่ยูนิคอร์นแล้วบินได้ไง
ออกไปพี่ออกไปออกไปเถอะออกไปเถอะไม่
มันคือ
มันอันตรายออกไปไม่ได้
อะไรไปไม่ได้
ไอตัวใหญ่เกินไป
พลุงพลัง
ตัวผมติดยูนิคอร์นพี่
พลังวิเศษไงสามารถบินได้ เนี่ยตะเกียงบักอ่ะ โอเคโก้ห้องน้ำผู้หญิงโก้โก้ห้องน้ำผู้หญิงโก้
ตามผมมาตาม เข้าไปทำไมพี่
เผื่อไงเผ
ไปดูผีผู้หญิงเหรอื่
อผีมันขี้อยู่ไง
โอ้ยปิดประตูเอ้ย
เอาโก้โก้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะ
เข้าห้องปุ๊บผี ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ผีมันอาจจะอยู่ห้องนี้ก็ได้ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วยอ่ะที่วัดอุณหภูมิอ่ะ
โก้
เอาแต่นกมา
เอากล้องมาไหม
ไม่ได้เอามา
เออไม่เอาอะไรมาทุกอย่าง
พี่ไม่ได้เตรียมของ
<laughs> ตายทีนี้
ปิดประตูปิดประตู เหลือ11แล้วเหลือ10แล้ว
เหลือศูนย์นะครับน้องๆ
ห้องนี้ไม่ห้องอันตราย
เหลือศูนย์นะครับไม่อยากจะคุย
ก็อยู่แล้วนะ
เฮ้ยประตูเปิดเอง ประตูเปิดเอง
ไม่ปิด เพราะว่ามันต้องมีอะไรยืนดักรออยู่ตรงแถวแถวทางออกหรือไม่ก็ทางนี่แหละ
เนี่ยประตูเปิดเองดูโก้ดูนะพี่จะปิดประตูให้ดูนะ ปึ๊บเดี๋ยวคอยดูนะพี่จะปิดประตูนะ นั่นไงเห็นป่ะ
เอ้ย
สวยละ
ไปแล้วไปแล้วเออเชิด
มันเหมือนมีตัวอะไรยืนบังประตูอยู่นะ
กินยังไงพี่ผมไม่เคยกินนก
นี่ล่าง ลากทิ้งไปเลย
เคยกินแต่ขี้นกพี่
นี่ไง เออเอาไปโยนใส่ผีเอาไปโยนใส่ผี
ขี้ให้นกมันขี้ใส่ปากอะ
เฮ้ย โอ้ มีคนยืนอยู่หน้าประตูจริงๆด้วยพี่โยนกรงนกออกไปแต่มันไม่ออก
เดี๋ยวไปดูพี่ผมไปดูก่อน
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยพี่
ก็ดูนะพี่จะปิดประตูนะ เนี่ย
เว้ย
ดูนะ
เว้ยตัวอะไรยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะ
มีเหรอ
โอ้ my god ตัวใหม่ตัวเก่าเนี่ย
ตัวอะไร
demon เปล่า demon ออกล่า
ตัวอะไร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 
demon เปล่า demon มันออกล่านะ
ไม่รู้ ไม่รู้โก้เห็นตัวมันเป็นยังไงพี่ไม่เห็น
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นเหมือนกันพี่
เอาเฮ้ย <laughs> อะไรวะ
เห็น
เฮ้ยไฟติดยังวะ
มันไม่ติดหรอกพี่ฟิวมันขาด
เฮ้ยฟิวขาดจะแปลว่าข้างไง โก้ออกไปโก้โก้ออกไปพร้อมกันโก้
ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมามามา
3 2 1
เอานกไปด้วยเดี๋ยวผมเอานกไปด้วยกัน
ปึ๊บออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
The birds
ไม่ต้องเอา
บินได้
ไม่ต้องเอาแล้วนกอะ ทางไหนล่ะ
เอาไปด้วยไง
โก้ทางนี้โก้โก้
The birds
ตกใจเก้าอี้เฮ้ย
มาไม่ได้
ฟ้าแลบฟ้าแลบแพบแพบ
ไปดีกว่าไปกันดีกว่า ฟิวออกก่อน โอ้ย
สมุดมันเขียน
ขึ้นชั้นสองไหม
สมุดมันไม่เขียนว่ะผีแม่งขี้เกียจจัด
ขี้เกียจเรียนไงเออเรามาโรงเรียนเราเอาสมุดให้มันผีเขียนมันเขียนมันก็ไม่เขียนสิพี่
โก้โก้นำพี่โก้โก้นำพี่เดี๋ยวพี่จะใช้เครื่องตรวจอุณหภูมิ
ไม่ยังไงพี่อ้าวทำไมผมเดินออกมาข้างหลังเนี่ย
<laughs> เดินกลับเฉยเลย โก้นำโก้นำ
เอานึกว่านั่นคือทางไปใช่ไหม
โก้นำโก้นำ
ไปไปไป โอเคพี่ผมนำก็ได้อะ
เดี๋ยวพี่เดินข้างๆนี่แหละเดี๋ยวพี่ใช้เครื่องวัดอุณหภูมิ
ล่าท้าผีจะกลัวอะไรเออ
อันนี้คืออะไรวะ ห้องอาบน้ำ
แค่เกมเองพี่ไม่
เฮ้ยนี่มันโรงอาหารนี่มันโรงอาหาร
กลัวหรอกพี่ ว้าว
ผีมันอาจจะหิวข้าวก็ได้นะ
ไม่มีนะพี่อาจจะไม่มีก็ได้
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโก้
อะไรอะไร
ที่โยกที่โยกที่โยก มันใช้ยังไงล่ะนี่โก้ได้เอาแท่งอันนั้นมาไหมเนี่ยเออแท่งฟิวอะไรนั่นน่ะเอามาต่อตรงนี้ไง
เอ้ยเอามาผมเอามาผมเอามา
โอเคต่อเลยต่อเลยต่อเลย
นี่
เอา
อ่ะทิ้งไป
ที่ต่อดิ
พี่ต่อเลยพี่ต่อเลย
อ๋อ
คอมมันใส่ง่ายผมใส่ไม่เป็น
โอเคมา
ใส่เลย
เอาเดินกลับหลังทำไม
ใส่เป็นไหม
มันใส่ไม่ได้อะ
spacebar เปล่า
มันใส่ไม่ได้ทำไงดี ตายแล้วใส่ไม่ได้จริงๆด้วย
เดี๋ยวลองผมลองเอามาใส่ดูดิ
อันนี้เฮ้ยหรือมันต้องลากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่า เอออาจจะลากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะ
หรือเดี๋ยวต้องเอาตัวอันตัวนั้นออกไปอ่ะตัวที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันอาจจะต้องลากเข้าไปเออต้องเอาออกไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลอง
ไม่ อัดไปแล้ว5นะอัดไปแล้วครับ1 ชั่วโมงตอนนี้ยังติดอยู่กับด่านนี้อยู่เลย
เอ๊ะ มันดึงออกไม่ได้ละโก้
ใช่เหรอพี่
ใช่มันดึงออกไม่ได้
แล้วมันคืออะไร
มันจะเอาไว้ทำไมเนี่ย
มันเอาออกไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่ามันคืออันนี้แน่ๆเนี่ยมันคือไอ้
แต่อันนี้มันเป็นสีดำนะมันเป็นสีเทา
นั่นแหละมันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
พี่เดี๋ยวผมลองเอาใส่ดูดิ
อ่ะลองดู
ถือไฟถือไฟถือไฟ
มาพี่ถือให้
นี่ตะเกียงนี่ผมจะใส่เออโอเคพี่ spirit box ทิ้งไว้ก่อน
โก้เร็วโก้โก้โก้เฮ้ย
เออจะปิดทำไมเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว อะไรขาวๆวะ
แล้วก็ใส่ได้นี่พี่ใส่ได้แล้ว
ใส่เอาทำไมพี่ใส่ไม่ได้ เอาลองเปิดไฟลองเปิดไฟ
ไปดิพี่ ในห้องครัวเปิดได้อยู่หรือเปล่ามันมีสวิตช์นี่ไงอยู่ตรงนี้
ไฟอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยโก้อย่าหนีดิโก้
เออนี่ไงเปิดได้แล้วแต่ผีมันเล่นกับเราเนี่ยแหละ
ตกใจหมด
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรไม่รู้อะเมื่อกี้อยู่ห้างโก้อะอะไรไม่รู้อะ
อะไร อะไร
มันสีเหลืองๆอยู่ห้างโก้หางยูนิคอร์นหรือเปล่าวะ
ระแวงเก่งระแวงเก่ง คนนี้ช่างระแวงเก่งเหลือเกิน
เฮ้ยแต่ว่าสมองเราเหลือศูนย์แล้วนะทำไมเรายังไม่โดนฆ่าวะเฮ้ยสงสัยผีมันต้องกลัว
คนมันเก่งไงครับ
ผีมันกลัวไงล่ะเออ
ว้ายมองไม่เห็น
ไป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 
ต้องเสียสละตัวเองแล้วนะเนี่ยเพื่อไปหาผีว่าผีมันเป็นตัวอะไรเนี่ย
เนี่ยเสียสละอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ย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 โยนไม้เลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
โยนไม้เลยเหรอ
โอ้โห
ถึงกับโยนไม้เลยเหรอโอ้โห
โอ้เชิดง่าย
แกล้งเก่ง
ง่าย เอ้าเอ้ยมันโยนไม้อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยโก้เฮ้ยเกือบนะ
ตุยอีกแล้วอ่ะ
ไฟไม่ติดไฟไม่ติดไฟดับไฟดับ
ไฟโง่
เฮ้ย ตะเกียงมันชอบบั๊ก
อะไรอ่ะเอารถเรานี่ว่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีไป
ผีมันอยู่ในรถเราเนาะ
เมื่อกี้มันโยนไม้ใส่วะ กระจอกจริงๆ
มันพร้อมที่จะฟาดหัวเรา
ทำได้แค่นี้กระจอกจริงๆ ถ้าทำได้แค่นี้อย่าทำเลยผีเอ้ยกระจอกกระจอกมากเลยนะ
เออพี่อะไรวะ
อะไรอะไรโก้อะไรอะไร
มีอะไรก็ไม่รู้
ถ้าทำได้แค่นี้อย่าทำเลยเจ้าผีกระจอกเกิน
มองเห็นไง โอ้ยผีดึงขา ตู้ปิดเองอีกแล้วเนี่ย ขวัญอ่อนอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีคนกรีดโก้
สัตว์
อุ้ย
โอ้ยพุ่งเต็มแรงเลยสัตว์เอ้ย
<laughs> เฮ้ยโก้หัวใจเกือบวาย
ได้ยินเหมือนกันได้ยินเหมือนกันพี่
โก้ในห้องนี้โก้ในห้องนี้ในห้องนี้เลยลองวัดดูวัดดูวัดดู
สวัสดีครับ ขนแขนลุกแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทิ้งกันดีเลย
ยังมีห้องหนึ่งนะที่เราไม่เปิดห้องนี้เปิดไปละ
ไปไปเปิดเลยเปิดเลยเข้าสำรวจให้หมดอ่ะ
โก้นำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคพี่ อุ้ย
เอาจริงๆมีคนหายใจข้างหูพี่อีกแล้ว มันทำเสียงแบบ แบบเนี้ยมันทำเสียงอย่างนี้เลย
เออได้ยินเหมือนกันพี่เมื่อกี้ผมได้ยินเอง
โก้โก้โก้
โคตรดังเลย
โก้ตายแล้วโก้โก้โก้เอาไงดี เข้าก็เข้าเว้ย
โอ้ปอดแหกปอดแหกพี่ปอดแหก
ปวดแหกปวดแหกจะตายแล้วขี้ขาดขี้ขาดขี้ขาดตาขาวไก่ไก่ตาแตก
เออเมื่อ
ตาจะทะลุออกมาตาจะทะลุออกมาแล้ว
ไก่ของคนมาเล่นเกมผีมันก็ขนาดนี้เหรอพี่
กลายเป็นไก่ตาแตกแล้วเนี่ยเฮ้ย อันนี้ห้องน้ำชาย
เนี่ยประตูนี่ประตูนี่ประตูนี่แบบห้องผู้ชายห้องผู้ชายเข้าห้องผู้ชายก่อนไหม
มันเป็นผีผู้หญิงนะ
เออเอาเถอะเอาเถอะมันอาจจะซ่อนตัวในมาด่วนผู้ชายไง
โกเข้า
กระเทย
ผีอาจจะโรคจิต
เว้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมออกดิครับรออะไรเฮ้ยโก้ โก้เฮ้ย ไม่แล้วไม่อยู่แล้วจ้าทำไมมันเป็นผีผู้ชายทำไมถึงเป็นผีผู้ชาย ทำไมมันถึงเป็นผีผู้ชายโก้
โอ้
มันเป็นผู้หญิง มันเป็นผู้หญิงทำไมมันถึงเป็นผู้ชายโก้
จะบ้าตาย
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเราต้องรอดพี่ต้องรอดพี่ต้องรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเหรอ พี่ตายเหรอ นี่พี่อยากเข้ามาห้องผู้ชายพี่มันยังอยู่เลย โอ้โหไม่คนน่ากลัวเลย
โอเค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  โอเค มันฆ่าคนด้วยใช่ไหม
โอ้ตายที่ผมตายก่อนอีกแล้ว
เฮ้ย พี่ว่า demon พี่ว่า demon นั่นพี่ว่าละ
มีไอออกจากปากด้วย
demon จริงๆด้วย โอ้โห
ผีออกล่า เอ้าแล้วทำไมเราเจอพี่ผมเดินเข้าไปแล้วผมตายเอ๊ะผมแบบ ไอ้นั่นอะ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับการล่าผีกับคนโง่2คนนะครับ
จบแล้วอ่ะ
โอเค
จบแล้วอ่ะ
วันหลังก็เอายูนิคอร์นออกไปนะยูนิคอร์นล่าผีล่อผีแน่นอนอ่ะผีมันชอบผีมันชอบ เฮ้ยแต่ว่าผีมัน
ไม่
กรีดเป็นผู้หญิงแต่ว่ามันเป็นผู้ชายมันคืออะไรกันแน่
กระเทยพี่กระเทยกระเทย
<laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับโอเคไปละ
กระเทย อืม
บาย
อดไป
ไม่บายละ ก
บราย
ี่ทุ่มแล้วมาทุ่มครึ่งละโอเคไปละ